สำบายดีพี่น้องพอหยุดเมตติ้งรจนาหัวตะมาฮอด ทีมบ่หลับบ่นอนเขาเจ้ามาฮอดเขาเจ้าก็ยาวเลยพี่น้องโอ้เป็นตะลิตูนเขาเจ้าแฮง ตะลิตูนเขาเจ้าคักแท้ ก็ตีงอยู่ ยายหยุด ให้กินข้าว เป็นได
ยังลงรถบ่ทันได้
ตื่นไป
ยังลงรถบ่ทันได้
แม่ง คือเป็นจังซั่น มาบ่ได้ตั้งเวทีนำกับเจ้าดอก ทีมงานป๋าหมอนทีมงานป๋าหมอนยัง โปรโมชั่น ป๋าพาชวด ทีมงานป๋าหมอนพาจวดพี่น้องเพิ่นมาตั้งตั้งเต็นท์ให้ ที่เพิ่นโทรหาพอหยุด รถปากเฮาหัวตะเขามา พี่น้องเพิ่นจอดอยู่ทางนอก มาเด้อพี่น้องมาเด้อมื้อนี้มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่โค้งคาวาซากิเด้อพี่น้องโค้งคาวาซากิโอ้ยลิ้นเป็นเนี่ยบ่ลิ้นเป็นพันๆกันเว้าผิดเว้าถูกอยู่พี่น้อง ทีมเวทีเขาเจ้ามาฮอดเขาเจ้าก็มานี่เลยพี่น้อง กลางเลย เพิ่นเร็วคักบ่ ถ้าขับรถเขาเจ้าก็ หอเอาหอเวินๆเลยบ่ขับรถสร้างตัว หอเอาเลยเห็นบ่ <laughs> ป๊าดบ่เห็นรถผู้ใดจักคันน่ะรถ หอเอาอย่างเดียวว่ะ ทีมเวที
คันเร่งห้ามทุบ
<laughs>
มันนั่งกันหลงไปหมดหลง
ก็ว่าหยุดกันหลงคือกัน
หลงแล้วกันเคยมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมัน
หลงอันหลงบ่แม่นว่าหลงนั่นเด้เพิ่นเพิ่นหลีกแบบว่า เพิ่นสิหลีกทางอัน รถว่าติดแหม เพิ่นนี่เพิ่นสิหนีทางรถติด หนีไปหนีมามันหลงหลงปองลง
ไปรถขึ้นไปรถขึ้นไปเลย ไปเลย เลยเลยเลย
มีหยังยายจอย
ที่นั่งเบิ้ง
เอา
เลยเลย เลย เลย
โอ้เพิ่นควักให้ลูกพี่ ขึ้น เพิ่นเพิ่นควักให้ลูกพี่ขึ้นเลยพะนะ <laughs> ขึ้นเลยพะนะ ลูกพี่ขึ้นเลยสิดังเบิ่งพะนะยายจอยว่า <laughs>
ไอ้บัวเจ้าคือว่าแบกไปครับ อันนี้คอยกินเลี้ยงเองเจ้าเอาเอาเอาข้อฟังเลย
เขาเจ้าก็ฟ้าวพ่อเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าย่านเลี้ยวบ่ทัน อันนี้แล้วแล้ว โครงสร้าง เพิ่นไปสิแล่นนั่นตั้งเวทีเอาเลยตัวนี้แล่นแล้ววันนี้สร้างตัว <laughs>
เฮ้ย เพลงนี้ไม่ต้องคุมเนื้อ
<laughs> ลูกพี่พาลูกน้องแล่นตั้งเวทีแล้วพี่น้องเสี่ยเอ็ด
เราจะมาทวงคำสัญญา
ฟาดโธ่พอแล้วพอแล้วเพลงนี้บ่อยากฟังแล้วยายจอยบ่อยากฟังแล้วเพลงนี้พอแล้ว <laughs> ร้องเพลงใหม่ร้องเพลงใหม่
เพลงนี้เพลงฮิตด้วยนะ เพลงฮิตประเทศมัน
<laughs> ตกแล้วตกแล้วตกยุคแล้วเพลงนี้ตกยุคแล้วฟ้าเสียเย็ดพาลูกน้องแล่นตั้งเวทีเลยพี่น้องถ้ายันบ่ทันฝนสิมากบ่นี่แล้วมาเถินงานจักมือแน่เถอะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง ลงเอ้ยระวังเด้อนั่น